วันนี้จะเล่าถึงการนิพพานของพระเถระที่มีความสำคัญมากๆในพระพุทธศาสนานะครับ ถ้าไม่มีองค์นี้พุทธศาสนาก็อาจจะมาไม่ถึงเราอย่างถูกต้องแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฟังครับ องค์นี้ชื่อว่าพระมหากัสสปะหรือพระมหากัสสปนะชีวิตของท่านในวัยเด็กเนี่ยถูกจับให้แต่งงานทั้งที่ท่านเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะแต่งงาน แม้กระทั่งผู้ที่จะมาเป็นภรรยาของท่านก็ไม่ประสงค์ที่จะแต่งงานเหมือนกัน แต่ถูกคนรับใช้หักหลังครับ เขียนจดหมายบอกว่าจะไม่แต่งงานเนี่ยไปเดินสวนกับคนใช้ผู้ที่จะมาแต่งงานที่เป็นเจ้าสาวนะฮะ ก็ไปเปิดดู เปิดดูแล้วก็เขียนคำใหม่ จนท่านต้องได้แต่งงาน พอแต่งงานแล้วนะครับ จนอยู่ด้วยกันก็นอนกันคนละห้องแหละ แล้วก็คือไม่แตะเนื้อต้องตัวกันนะ ทั้งสามีและภรรยาไม่อยากจะแต่งงานด้วยกันทั้งคู่นะฮะ เสร็จแล้วก็โดยที่สุดแล้วก็ต้องแยกกัน พอแยกกันเนี่ยอีกคนหนึ่งก็ไปเข้าบวชในพวกเดรัจฉี อีกคนหนึ่งก็คือพระมหากัสสปะนี่ก็มาบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชในพุทธศาสนา พระมหากัสสปะถือว่าได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าอย่างมากนะฮะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้พระที่เคร่งครัดในการปฏิบัติธรรม และก็เคร่งครัดในธุดงค์นะครับ โดยเฉพาะอยู่ป่าเป็นวัดนะใช้ผ้าปังสกุลเป็นวัด แล้วก็บิณฑบาตเป็นวัด ธุดงค์ทั้งสามแบบนี้ท่านเคร่งครัดมาก จนท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ ที่ว่าสำคัญเนี่ยพระมหากัสสปะท่านเป็นประธานในการทำสังคายนาพระธรรมวินัย หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปได้ไม่นานเป็นสังคายนาพระธรรมคำสอนครั้งที่หนึ่งและครั้งนั้นแหละก็เป็นการจุดประกายสาระคำสอนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ คราวนี้เรามาดูชีวิตบั้นปลายของท่านนะครับ ใน ตำนานได้บอกว่าพระมหากัสสปะเถระเนี่ยเมื่อทำหน้าที่เป็นประธานในการทำผสมปฐมสังคายนาแล้วเนี่ยก็ได้พักอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหารในกรุงราชคฤห์นั่นเองนะครับ ดำรงอายุไม่น้อยกว่าพระอานนท์ครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ทีนี้ก่อนที่ท่านจะนิพพานหนึ่งวันเนี่ยท่านก็ได้ตรวจดูอายุสังขารของท่าน ซึ่งพระอรหันต์เนี่ยนะครับผู้ที่สำเร็จปฏิสัมภิทาเนี่ยพระอรหันต์ส่วนใหญ่เนี่ยรู้วันตายครับ รู้วันที่จะนิพพานนะครับ เมื่อท่านตรวจดูอายุสังขารแล้วท่านก็ทราบได้ทันทีว่าจะนิพพานในอีกหนึ่งวันข้างหน้า เหลือเวลาอีกวันเดียว ทีนี้เหลือเวลาอีกวันเดียวนี้ท่านทำอะไรดูนะครับ ท่านได้ตรวจดูแล้วเนี่ยพอรู้ว่าเวลาเหลืออีกหนึ่งวันเท่านั้นเนี่ยก็ได้จัดการประชุมภิกษุนะครับ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์และบริวารทั้งหลาย และก็ได้แสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้าย นอกจากนั้นก็ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เพื่อให้ภิกษุผู้ยังไม่เลื่อมใสหนักแน่นเนี่ยก็ให้เลื่อมใส แล้วก็บอกให้พยายามทำความเพียรอย่าพากันประมาท เสร็จแล้วก็ได้เข้าไป ลาพระเจ้าอชาตศัตรู จากนั้นท่านก็พาภิกษุหมู่ใหญ่ไปที่ภูเขากุกูหรือกุกกุดนะครับ กุกกุดสัมปาตะบรรพต ทีนี้ที่ภูเขานี่แหละที่ท่านได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์กุกกุตะสัมปาตะบรรพตเป็นภูเขาสามลูก พระมหากัสสปะก็ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยการให้ภูเขาทั้งสามลูกเนี่ยรวมเป็นลูกเดียวกันนะครับ ก็คือว่าเคลื่อนย้ายจักรวาลเนี่ยใช้วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลนะครับ ภูเขาทั้งสามลูกก็มารวมกันเป็นภูเขาเวภาลบรรพต ซึ่งภูเขานี่แหละที่ทำเอ่อเป็นที่ทำสังคายนานะครับให้มารวมกันเป็นหนึ่งเพื่อที่ท่านจะได้ดับขันนิพพานในที่นั้น จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ จุดสำคัญก็คือว่าในก่อนที่ท่านจะนิพพานนั้นเนี่ยท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้สรีระของท่านเนี่ยยังคงสภาพเดิมไม่สูญสลาย จนกระทั่งพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรซึ่งพระองค์จะพาหมู่ภิกษุสงฆ์มายังภูเขากุกกูสัมปาตบรรพตนี้ แล้วก็ยกร่างของท่านเนี่ยออกมาวางบนพระหัตถ์ด้านขวาของพระศรีอริยเมตไตรก็จะชูขึ้น แล้วก็ประกาศสรรเสริญคุณของพระเถระ เตโชธาตุก็จะเกิดขึ้นเผาสรีระของท่านบนฝ่าพระหัตถ์ของพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้านั้น นี่คือคำอธิษฐานของพระมหากัสสปะ ซึ่งจากคำอธิษฐานนี้เหมือนว่าท่านนิพพานไปแล้ว แต่สังขารท่านยังอยู่ แล้วก็เหมือนว่าท่านเนี่ยเป็นพระเถระซึ่งอยู่ในอีกโลกหนึ่ง เรียกว่าโลกุตละโลกหรือโลกอุดร พระสายปฏิบัติทั้งหลายเชื่อว่าหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อหลวงปู่เทพโลกอุดร หรือพระที่คอยมาช่วยเหลือพระผู้ปฏิบัติได้เข้าถึงโลกอุดรเนี่ยได้เดินถูกทางเนี่ยก็คือพระมหากัสสปะนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการนิพพานที่แปลกและก็แปลกมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จะอีกยาวนานไปจนถึงยุคศรีอริยเมตไตร